เราเริ่มเดินทางต่อจากการพักผ่อนชาร์จพลังที่เมืองคอง อำเภอเชียงดาว ค่อยๆบันทึกภาพความทรงจำดีๆ วันละเล็ก วันละน้อย เพื่อในวันที่เหนื่อยล้า จะได้เปิดลิ้นชักความทรงจำ ฉายภาพความรู้สึกดีๆเหล่านั้น อีกครั้งหนึ่ง ความเบื่อหน่ายทำให้คนเราค้นหาอยากทำอะไรใหม่ๆ เพื่อหลีกหนีจากโลกแห่งความจริงเหล่านั้นไปก่อน ถึงแม้ท้ายสุดเราจะกลับไปอยู่ในลูปเดิมก็ตาม ส่วนเราตอนนี้จะไปที่ไหนต่อน่ะหรอ ที่คิดเอาไว้เราจะไปกางเต็นท์ที่อุทยานห้วยน้ำดังน่ะ น่าจะเป็นจุดกางเต็นท์ที่ใกล้ที่สุดจากจุดที่เราเริ่มจากเมืองคอง ซึ่งปกติทั่วไปเขาจะใช้เส้นทางเชียงใหม่ปาย ระยะทางดูเหมือนจะแค่ 24 กิโลเมตรเอง แต่ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ทำเอาท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดเลยอากาศ 14 องศา คล้ายเป็นการส่งสัญญาณว่าเราได้เข้าใกล้จุดมุ่งหมายปลายทางของวันนี้แล้ว เดี๋ยวงั้นก็ขอพักรถพักคนออกมาสูดอากาศสักแป๊บนะ เอ๊ ว่าแต่มันก็มีจุดกางเต็นท์หลายจุดอยู่นะ เดี๋ยวจะลองขับรถตระเวนดูก่อนละกัน ค่อยๆไปนะวันนี้ เราถูกใจร้านนี้เลยอะ นู่นเห็นไหม ที่อยู่ไกลๆเป็นลาน3สเต็ปตรงนั้นน่ะ เราเดินเข้าไปประมาณน่าจะ150เมตรได้อะ นี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ลานนี้ยังว่าง สำหรับเราการเดินขนของไกลหน่อย แต่เพื่อแลกกับวิวดีๆแบบนี้ มันก็คุ้มอยู่นะ เอาป้า ถือว่ายืดเส้นยืดสายละกัน ช่วงเวลาในปีนี้ของเรามีอะไรในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากมาย เชื่อว่าหลายคนก็คงไม่ต่างกัน บางคนเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่ทำงาน และก็แน่นอน การตกงานแบบไม่ทันได้ตั้งตัวที่หลายคนได้ประสบพบเจอ เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้น รู้สึกเคว้งคว้าง รู้สึกเหมือนโดนปล่อยเกาะอะ จากที่ตื่นเช้าไปทำงาน เย็นกลับบ้าน แก้ไขเรื่องงานไปวันต่อวัน เราทำไปเพื่ออะไรอะ เพื่อธนบัตรหลากสีเหล่านั้นละมั้ง ไปใช้แลกความสุขในวันหยุด จากนั้นขีดความสุขขึ้นมาอีกนิดนึง และลงฮวบอีกครั้งในเช้าวันจันทร์ ชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม คงเป็นเพราะแบตความสุขของเราใหญ่ไป หรือว่าแบตเราเสื่อมกันนะลองมองหาเรื่องดีๆในสถานการณ์แบบนี้ดู เราว่ามันคือโอกาสนะ โอกาสที่ได้นั่งโฟกัสกับความสุขเล็กๆตรงหน้า โอกาสที่ไม่มีเสียงเรียกเข้าจากเรื่องงาน โอกาสที่ได้ใช้เวลากับสิ่งที่มีความหมายรอบๆตัว คนเรามองตรงมุ่งเดินไปข้างหน้า จนลืมมองคนข้างๆ รู้ตัวอีกทีก็อาจเป็นวันที่ชีวิตกำลังจะหมดเวลาแล้ว เวลาผ่านสิ่งรอบตัวค่อยๆปรับเปลี่ยนไป วันแล้ววันเล่าที่เราใช้ชีวิตแบบชั่วโมงเร่งด่วน รีบหาเงิน รีบประสบความสำเร็จ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตที่หวังไว้ บางทีพอถึงวันนั้น วันที่เรามีพร้อมทุกอย่าง เอาเข้าจริงสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่มีความหมายกับเราแล้วก็ได้ การได้มีชีวิตที่ได้ทำในสิ่งที่มีความหมาย มีค่ามากกว่า ชีวิตที่ได้เป็นเจ้าของครอบครองสิ่งที่น่าอิจฉา และการที่ได้มีชีวิตในช่วงเวลาอันอ่อนวัย นั่นแหละคือเครื่องเตือนใจสำคัญว่า ให้เราออกไปดูโลกในตอนที่ยังมีแรง มีกำลังกัน น่าจะได้เวลาทำมื้อเย็นกันแล้วล่ะ เราชอบเวลาพระอาทิตย์ตกมากๆเลย เป็นเวลาที่เราเสร็จสิ้นเรื่องต่างๆระหว่างวัน เวลาที่ร่างกายควรที่ได้รับการพักผ่อน เป็นช่วงเวลาที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นวันใหม่ หลังจากนี้คงจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก เพราะเราหิวเอามากๆเลยตอนนี้ ให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันนะ ขอบคุณสิ่งเล็กๆ ขอบคุณตัวเองเถอะ ที่ยังมีโอกาสมากมาย บางคนไม่มีโอกาสได้มอง ได้เดิน แม้แต่ได้ยิน คุณคงไม่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือพนักงานที่ยอดเยี่ยม แต่เป็นพ่อแม่ที่ยอดแย่ เป็นแฟนที่ไม่ได้เรื่อง เป็นเพื่อนที่ไม่มีเวลาตลอดหรอกนะ ยิ้มให้คนอื่นได้ทั้งโลก แต่อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ